สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะจ๊ะกะสิเป็นบรรยากาศตอนแรกจ้ะแสงแง่งตาแน่นิดนึงจ้ะมื้อนี้เนาะจ้ะแคสิพามาอัปเดตรถเนาะจ้ะจะเป็นรถรุ่น L5018 SP จ้ะตอนนั้นแคทกะมาอัพลูกค้ากะ เอาไปแล้วนะคะ L5018 SP ค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิงรถคันนี้จ้ะแลนอยู่ที่ 1,057 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวแคทสิพาไปเบิงเลย เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ทางเพิ่นกะมาแล้วเดี๋ยวแคทพาไปเบิงเนาะจ้ะ L5018 SP Special ค่ะ ตัวนี้โตใหม่เลยเนาะจ้ะรองรับน้ำมัน B20 จ้ะเดี๋ยวให้ช่างเพิ่นถอยเบิงเนาะจ้ะเดี๋ยวแคทพาเบิงภายรอบคันแป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ คือแบบหล่อยังมาเบิดเลยโอเคค่ะ เดี๋ยวให้ช่างเพิ่นถอยมานะจ้ะ โอเค L5018 SP ค่ะ ตอนนี้ดาวอยู่ที่100,000 บาทจากคุ้มเนาะจ้ะ ได้อุปกรณ์ใบมีดละค่ะผานเนาะจ้ะใบมีดและผานค่ะตัวนี้ คือแบบโอเคเลยล่ะจ้ะรถคันนี้ฝากระโปรงยังใหม่ๆอยู่ จ้ะเดี๋ยวให้เพิ่นถอยรถเข้ามานะจ้ะหันว่าอยากฟังเสียงเสียงหยังกะ เดี๋ยวลองให้เพิ่นบึ้นบึ้นในเบิ่งนะจ้ะ จ้ะ นะคะ โอ้ไม่เลยนี่จ้ะ ถือว่าโอเคปะจ้ะ
โอเคครับผม
จ้ะ เสียงยังแน่นอยู่เลยนะจ๊ะเสียงแน่นอยู่เลยค่ะ ตอนนี้รถคันนี้จ้ะดาวอยู่ที่100,000 บาทเท่านั้นค่ะ100,000 บาทค่ะ ราคาเงินสดกะสิอยู่ประมาณ590,000 บาทจ้ะได้อุปกรณ์ได้ตัวรถแล้วก็ใบมีดจ้ะ ค่ะ แลนอยู่ที่1,058 บาท 1,058 ชั่วโมงนะจ๊ะคือแบบตัวเครื่องค่ะ ตัวเครื่องประมาณไหนช่าง ตัวเครื่องโอเคได้ประจ่ายยังแบบสภาพเดิมเลยไหมคะ ค่ะ ก็ยังแบบว่าเป็นจุดมาจากที่ QC เพิ่นอันนี้มาเนาะจ้ะคือที่เพิ่นตรวจสอบมาเนาะจ้ะ คือแบบใหม่ๆอยู่เลยค่ะ ยังบ่มีการ ผ่าเครื่องเลยจ้ะเดี๋ยวแคทพาไปเบิ่งข้างหลัง แบบตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะซีลบ่ ซีลกะยังแบบว่า ยังเดิมๆอยู่จ้ะแม่น จ้ะอันนี้ก็เป็นเครื่องเดิมเลยนะคะ นี่จ้ะนี่แค่บดตัวเด้ โอเคจ้า เดี๋ยวจังใดกะค่อยโทรมาหาแคทเนาะจ้ะ กะจบไปแล้วเนาะจ้ะคลิปนี้เนาะจ้ะที่มาให้เบิงรถรุ่น L5018 SP Special เนาะจ้ะเดี๋ยวจังใดเนาะจ้ะถ้าลูกค้าสนใจเนาะจ้ะก็สามารถโทรมาที่เบอร์โทรแคทจ้ะเบอร์โทร 0610218998 ค่ะเซลแคทคูโบต้าบ้านดุงเซลแคทมีคนเดียวเด้อจ้ะ ค่ะ นี่เนาะจ้ะขั้น L5018 SP Special ค่ะ เดี๋ยวจังใดกะคอยโทรมาหากันใหม่เนาะจ้ะคลิปนี้จ้ะแคทกะสิจบไว้เพียงแค่นี้จ้ะเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย